เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมบางคนเนี่ยเขาดูประสบความสำเร็จง่ายจังเลย ในขณะที่บางคนต้องพยายามแบบสุดๆ วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นกันครับ ผ่านแนวคิดที่เรียกว่า Wealth Dynamics หรือพลวัตแห่งความมั่งคั่ง มาดูกันว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จที่เป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับแต่ละคนน่ะ มันเป็นยังไง โอเค ลองนึกถึงชื่อใหญ่ ๆ ระดับโลกพวกนี้นะครับ Walt Disney โอปราห์วินฟรี แล้วก็วอร์เรน บัฟเฟตต์ ลองทายดูสิครับว่า อะไรคือจุดร่วมที่ทำให้พวกเขาทุกคนเนี่ย โอ้โห ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ คำตอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความขยันนะครับ แต่เป็นเพราะว่าพวกเขาทุกคนเนี่ยค้นพบแล้วก็เดินบนเส้นทางธรรมชาติของตัวเอง เป็นเส้นทางที่มันสอดคล้องกับพรสวรรค์เนี่ยที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของ Wealth Dynamic ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ แล้วไอ้เส้นทางธรรมชาติที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับ มันคือเส้นทางที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละตัวเราที่สุดแล้ว เป็นทางที่แบบว่าใช้แรงน้อยสุดๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาเนี่ยมันมหาศาลเลยแหละครับ มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าเห็นภาพชัดมากเลยนะครับ ลองจินตนาการตามดูสิครับ มันคงจะแปลกพิลึกเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่า การที่คนเราไปอยู่ผิดที่ผิดทางเนี่ย ต่อให้เก่งแค่ไหน มันก็ยากมากที่จะไปได้สุดทาง ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้มาจากการฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราเลยนะ มันเหมือนการพยายามเข็นครกขึ้นภูเขาอะครับ เหนื่อยเปล่า แต่ความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากการที่เราหาพรสวรรค์ของตัวเองเจอ แล้วก็แค่ล่องไปตามกระแสของมัน ซึ่งเขาเรียกกันว่าเส้นทางที่มีแรงต้านน้อยที่สุดนั่นเองครับ ทีนี้แล้วเราจะหาเส้นทางของตัวเองเจอได้ยังไงล่ะ ใน Wealth Dynamics เนี่ยนะครับเขาได้แบ่งลักษณะพรสวรรค์ของคนเราออกเป็น 8 โปรไฟล์หลักๆ ซึ่งแต่ละโปรไฟล์เนี่ยก็จะมีวิธีสร้างความมั่งคั่งในแบบของตัวเอง เอาละครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับทั้ง 8 โปรไฟล์นี้กันเลยดีกว่า ใช่แล้วครับ ในบรรดา 8 เส้นทางที่มันจะมีแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับคนคนหนึ่ง การที่เราหามันเจอเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราได้พิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จของตัวเองมาอยู่ในมือเลยล่ะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ 2 โปรไฟล์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าแตกต่างกันคนละขั้วเลย กลุ่มหนึ่งเนี่ยเก่งมากในการสร้างของใหม่ๆ ขึ้นมาจากศูนย์เลย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปรับปรุงของที่มีอยู่แล้ว ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด โปรไฟล์แรกเลยก็คือ The Creator หรือผู้สร้างสรรค์ครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยหัวแล่นมาก ไอเดียใหม่ๆ มาเต็มตลอดเวลา แต่เขาจะไม่ถนัดเรื่องการจัดการรายละเอียดจุกจิก ดังนั้นกุญแจสำคัญของคนกลุ่มนี้ก็คือ ต้องหาทีมงานเก่งๆ มาช่วยจัดการส่วนที่เหลือให้ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้โฟกัสกับการคิดการสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่ไปเลย ในทางกลับกันเลยนะครับ The Mechanic หรือนักปรับปรุง คนกลุ่มนี้เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ แต่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาต่อยอดทำให้มันดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อาจจะพูดได้ว่า เขาคือคนที่ทำให้วิสัยทัศน์ของ creator กลายเป็นของจริงที่จับต้องได้ขึ้นมานั่นเองครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยนะครับ กลุ่มนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คนหนึ่งเนี่ยจะเจิดจรัสอยู่หน้าฉากเลย เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยตัวตนของเขาเอง ส่วนอีกคนจะเป็นคนที่คอย support เป็นพลังขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นครับ โปรไฟล์ The Star หรือดาราก็ตามชื่อเลยครับ เขาสร้างความมั่งคั่งโดยใช้เสน่ห์และก็แบรนด์ส่วนตัวของเขาเป็นเครื่องมือ เหมือนเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนเลย แต่ความท้าทายของ The Star ก็คือ ต้องรับมือกับความกดดันมหาศาล และก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ที่ดีไว้ตลอดเวลา เพราะตัวตนของเขา มันก็คือธุรกิจของเขานั่นแหละครับ และแน่นอนครับทุกๆ star เนี่ยก็ต้องการ The Supporter หรือผู้สนับสนุนที่ยอดเยี่ยม คนกลุ่มนี้จะเป็นผู้นำแล้วก็นักสร้างเครือข่ายที่พลังงานสูงมากๆ พวกเขาจะเฉิดฉายที่สุดเลยนะครับ เวลาที่ได้ไปร่วมทีมกับคนเก่งๆ ไม่ว่าจะเป็น star หรือ creator เพื่อช่วยกันผลักดันวิสัยทัศน์ให้กลายเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม โอเคสำหรับโปรไฟล์กลุ่มถัดไปนี้นะครับ จะเน้นไปที่skill การมองเห็นโอกาส การเจรจาต่อรอง แล้วก็การใช้จังหวะเวลาให้เป็นประโยชน์สุดๆ เลยครับ เริ่มกันที่ The Deal Maker หรือนักเจรจาครับ คนกลุ่มนี้เขาจะมีพรสวรรค์พิเศษเลยนะ ในการเชื่อมคนกับโอกาสเข้าด้วยกัน เขาจะสร้างความมั่งคั่งจากการที่มองเห็นช่องว่างที่คนอื่นมองไม่เห็น แล้วก็ดึงทรัพยากรต่างๆ มาเจอกันในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ต่อมาคือ The Trader หรือนักค้าครับ โปรไฟล์นี้เนี่ยมีสัญชาตญาณในการหาของถูกแล้วก็ขายแพงโดยธรรมชาติเลย พวกเขาจะสนุกกับการต่อรอง แล้วก็เก่งเรื่องจังหวะมากๆเลยนะ ในการซื้อขายสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น อสังหาหรือสินค้าอะไรก็ตาม และ The Accumulator หรือนักสะสม โปรไฟล์นี้จะตรงข้ามกับ trader เลย คือเขาจะไม่เน้นความเร็ว แต่จะเน้นความมั่นคง เขาจะสร้างความมั่งคั่งผ่านการสะสมทรัพย์สินอย่างมีวินัย แล้วก็อดทนมากๆ โดยจะยึดมั่นในระบบการลงทุนที่พิสูจน์มาแล้วว่า เออ มันได้ผลในระยะยาวจริง ๆ เอาละครับ มาถึงโปรไฟล์สุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาสร้างความมั่งคั่ง ผ่านการเป็นเจ้าของแล้วก็การควบคุมครับ โปรไฟล์ The Lord หรือเจ้าของสินทรัพย์ จะตรงกันข้ามกับ star แบบคนละเรื่องเลยนะครับ คือเขาจะไม่ชอบเป็นจุดสนใจเลย แต่จะเลือกสร้างความมั่งคั่งอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆ ผ่านการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่มันสร้างเงินให้เขาเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่น อสังหาให้เช่า หรือธุรกิจที่มันเดินต่อไปได้ด้วยตัวของมันเองครับ โอ้โห ผมว่าภาพเปรียบเทียบนี้มันสุดยอดมากเลยนะครับ การที่เราเข้าใจโปรไฟล์ของตัวเองเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เรามีทั้งแผนที่และกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยเปิดประตูสู่ความสำเร็จ ในแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับเราแต่ละคน และแนวคิดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องลอยๆนะครับ มันได้รับการพิสูจน์แล้วมีผู้ประกอบการกว่า 250,000 คนทั่วโลกเลยนะครับ ที่ใช้เครื่องมือนี้เพื่อค้นหาเส้นทางของตัวเอง แล้วก็สร้างความสำเร็จในแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุดของเขา หลังจากที่ได้ฟังทั้ง 8 โปรไฟล์ไปแล้วนะครับคำถามสำคัญที่อยากจะให้ลองเก็บกลับไปคิด กลับไปทบทวนกับตัวเองก็คือ เส้นทางไหนล่ะ ที่ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นเส้นทางที่มีแรงต้านน้อยที่สุดสำหรับตัวเรามากที่สุด เพราะว่าการค้นพบคำตอบเนี้ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเลยก็ได้นะครับ